นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามเลขคุณยายสุพรรณคุณยายสุพรรณคนฝันแม่นนะครับโค้งสุดท้ายพรุ่งนี้หวยออกแล้วครับ มาตามคุณยายสุพรรณนะครับ เมื่อ ที่ผ่านมานะครับต้นต่องวดนะครับคุณยายว่าผีมาบอกเลขนะครับผีคุณตามาบอกเลข วันนี้โค้งสุดท้ายนะครับ คุณตาจะฝัน เห็นคุณตาอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามมาดูคุณยายสุพรรณคนฝันแม่นนะครับ คุณยายก็น้ำแห้งหมดแล้วปลาน่าจะไปหมดแล้วนะครับเนี่ย จับปลาหมดแล้วมั้งเนี่ยครับคุณยาย นะครับ เดี๋ยวไปดูคุณยายนะครับ ตอนนี้น่าจะอยู่คนเดียวคุณตาท่านได้จากไปแล้วนะครับ น่าจะฝันดีนะครับ ถ้าคุณยายนอนบ้านนี้น่าจะฝันแม่น คุณยายสวัสดีครับ คุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
เป็นยังไงเนาะยายสบายดีแล้วตอนนี้
สบายดี แต่ฝันเห็นแต่คุณตาเลยงวดนี้
เอ้าฝันฝันเห็นแต่คุณตา ตามาเข้าฝันบ่อย
แต่มาเข้าฝัน
ผีคุณตามาเข้าฝันบ่อยมากเลย
<laughs> ตอนใส่บาตรใหม่ๆก็เข้านอนอยู่ในต้นมะขามไปปลุกเขาว่า
อืม
พ่อม่ามพ่อม่ามนู่นเขามารับแล้ว รถเขามารับแล้วเขาว่าไหนเขาก็ตื่นขึ้นมาเขาก็วิ่งไปขึ้นรถ
อืม
ตอนนั้นทางมัน ลงไปเนาะตรงนี้นะทางเขาขับเห็นแต่มือเขาบายบายนะ
จ้ะ
เห็นแต่มือเขา
ว่าเขา ไปแล้ว
ไปแล้วก็เขาขึ้นไปขึ้นรถแล้วเขาก็บายบายเนาะเขาขับรถมันลงไปทางนะมันลงไปมันเห็นแต่มือเขา
ไปไหนปะยายไปไหนไป
ไปไหน <laughs> ไปบุญหรือไปสวรรค์ไปไหน ไปไหนบอกก็เขาบายบายเนาะ
โอ้ อืม มือกี่นิ้วเนี่ย
เห็นแต่มือนี่
มือห้านิ้วเลย
เนี่ยเขาบายบายเยอะเลยคนเต็มรถเลย
อ๋อเต็ม
เพื่อนเขานะเต็มรถ
เพื่อนเขามารับไปบอกยาย
ว่าโนมามโนมามพ่อมามอะไรเงี้ยพ่อมาม นู่นเขามารับแล้วอ่ะเราเขาก็ตื่นขึ้นมาว่าไหนนู่นเขาก็วิ่งขึ้นมารถมาขึ้นรถ
อืม
แล้วก็เขาเห็นแต่มือบายๆเนาะ แต่รถทางมัน
ยายนอนที่ไหนตอนฝัน
นี่นอนอยู่นี่
ในห้อง
นอนอยู่บ้าน
อ๋อมีเสียงมีอะไรไหมคุณยายตอนดึกๆมีไหม
ตอนนั้นก็ได้ยินเขาร้องนะตอนใส่บาตรใหม่
อืมร้องยังไง
ๆยายก็มานอนนี่เลยใส่บาตรเสร็จก็มานี่เลย
ร้องยังไงยาย
เขาร้องอย่างนี้อยู่นั่นแหละ 2-3 ครั้งตอนประมาณ 3-4 ทุ่มเลย
อืม
ได้ยินเสียง
เหมือนกับจะร้องไห้เหมือนกัน
ร้องไห้อยู่คนเดียวเนาะตอนนู่นฟังเป็นโอฟาง
อืม ครับ
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็สะ ที่เขาเคยลงไปอาบน้ำอยู่ตรงนั้น
ท่าน ลงอาบน้ำบ่อย
ตรงอาบน้ำบ่อยตรงนั้นเขาก็เลย ไปนั่งร้องอยู่ตรงนั้น
ครับอ่ะแล้วโค้งสุดท้ายยายมีฝันเห็นแต่คุณตาอย่างเดียวเลย
นี่เลยคุณตาเขามาปลุกว่าแต่นั่นไม่ได้ไปจังหันวันเดียวเนาะ ก็ตาทนพี่ทนเขาไป ก็เลยเขาไม่ได้เอาข้าวไปด้วยเขานี่ไปปลุกอันนี้เขาว่าแต่ไม่ได้ทำจังหันเนาะ
พี่ทน พี่สุทน
ต้องฝากเขานะให้เอาไป
อื ม
ไม่ได้ไปเนาะเขาไปแล้วก็เลยฝากเขา ทีนี้ก็วันนั้นก็ไปปลูกฝ่ายก็เลยมาไม่ทันเขา จะให้ใครเอาไปก็ไม่ได้เอาไปไปตาเราไม่ได้ไม่ต้องกินนะวันนี้
เอาข้าวไปวัด
บอก ข้าวไปวัดนะฝากพี่ทนในทุกวันนะ
อ๋อพาพี่สุทนพุทธวัน
ทีนี้พี่
จะไปเองไม่ได้
ทีนี้ไม่ได้ไปเนาะทีนี้ก็ ตอนนั้นไม่ได้ไปทีนี้ก็พี่สุทนก็ไม่ได้เอาไปว่าแต่ไม่ได้ทำจังหันเขาว่า ทีนี้ นอนกลางคืนก็ตาเขามาปลุกว่าแม่ม่ามแม่ม่ามไปหุงข้าวไปวัดเขาว่า
ได้ยินเสียงชัดเจนเลย
ได้ยินชัดเจนได้เห็นเขายืนอยู่ด้วยเลย
เห็นยืนดู
ยืนอยู่
ไม่กลัวบ่ยาย
ไม่กลัว <laughs> เห็นเขายืนอยู่ว่าแม่ม่ามแม่ม่ามอะไร ไปหุงข้าวไปวัดพระเขาทำวัดแล้วว่าถึงเวลาแล้ว
อ๋อผีมาปลุกให้ไปวัด
ปลุกให้หุงข้าวไปวัด
ทำไมยายไม่ถามเลขด้วย
<laughs> ไม่ได้ถามไม่ได้ <laughs> นี่เนาะ
เสียดายนะจะได้ถามเลขนะ
ไม่ได้ถามเลขทีนี้ ก็ ตื่นขึ้นมาก็ว่าตอนเย็นนอนเมื่อคืนก็ว่าตาล่อบอกเลขด้วยจะได้ซื้ออะไรไปวัด ทำจังงั้นไปวัดว่าไง
อืม
ทำไมไม่ถามไม่บอกลูกเมียมาบอกแต่คนอื่นว่าไง ก็เมื่อคืนก็ไม่ฝันไม่อะไรฝันว่าก็ลืม
อืม อืมพอจำไม่ได้นะลางๆ
ไม่จำไม่ได้เลย
อืม
ทีนี้ก็ไม่เคยจำตั้งแต่ฟันให้เขาปลุกให้ทำจริงข้าวหุงข้าวไปวัด นั่น 2-3 วันแล้ว
จะเป็นตัวไหนยายดูแล้ว
ไม่รู้
งวดนี้ ที่ยายชอบจริงๆ
มันอันนี้ปลา
อ๋อเป็นปลาเอาปลาทอดอ๋อตากปลา
ปลามัน ตากปลา
อืม
ตากปลา
อ่ะ คุณยายก็เลขให้โค้งสุดท้ายยายจะให้อะไรครับยาย ตัวเดิมบ่ที่ฝันบ่
ที่เดิม
ตัวเดิมบ่
อันนี้ก็ฟันเอาได้ลักหกก็ทำอันนี้เขาก็ต่างห้าบ่
ตาก็ห้า
55 บ่แล้ว56อันนี้ก็มีแล้ว56 15ก็มี
ให้ตัวเดิมเลยบ่นี่
ให้ตัวเดิม
นายยายเลขลองชีนเลขที่ชอบยาย ตัวไหนบ้างยาย
ยายที่ชอบมาทำไว้ตรงนั้น
ไหนยายขอดูหน่อย ที่สองงวดก่อนนะครับคุณผู้ชมยายก็จะมี510กับ15บ้านเลขที่นะครับเนาะที่ว่าตามมานะครับ15 16 10นะครับแล้วก็65แล้วก็156 121นะครับอ่ะ
แต่ไม่ได้ให้
งวดก่อน นายยายที่ทำไว้
ทำไว้ก็14เลย15 16เลย
ยายชอบ14 15 16
65จ้ะ14อันนี้ไม่ได้มันไม่มี14
14ไม่มี มีแต่15 16 10
จ้ะ
แต่ยายชอบจริงๆตัวไหน
14กับ15นะ
14แต่1 14กับ15
จ้ะกับ56
กับ56นี่ยายจะชอบหมดเลยนี่156แล้วก็10คืออะไรจ๊ะ7
จ้ะ01
นะฮะคุณยายชอบ15 16ก็ยายก็ชอบ แต่3ตัวก็ประมาณนี้เนาะยาย
จ้ะ
อ๋ออันนี้คืออะไรยายอันนี้คือ
อันนี้สแกน
งวดก่อน เลขสแกนเลขเกณฑ์อ่ะ
โอเค
เลขก็จะเอาประมาณนี้เนาะยายจะได้ไม่เยอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เลขยายนะครับแคปหน้าจอไว้ดู FC ไว้ดูเลขยายได้เลยเด้อนะครับประมาณนี้ พอยาย อันนี้เลข5ตอนยายฝันว่า คุณตาไปอะไรนะไปบ้าน
ไปบ้านนู่นก็ยายก็อยู่บ้าน
ละลูก
เลขที่51 5115นะ คุณตาเขาเดินเขามองมาเนาะเลยว่ามองหายายนะ ยายก็อยู่บ้านลูกชายแหละ
ครับ
นั่งเล่นอยู่เขาก็เดิน มานี่แหละ เขาเดิน
ครับก็เป็น15 16อะไรยาย16เนี่ย
จ้า เกณฑ์สแกนได้
โอเกณฑ์เลขเกณฑ์เลขคำนวณนะครับเล
จ้า คำนวณเลยคำนวณ
ขคำนวณได้16
16กับ56
16กับ56
ถ้า
10 ด้วย10 ก็เลขเกณฑ์กันวิ่ง1เลยยาย
ศูนย์ ถ้าศูนย์ก็แน่50กับ60ถ้ามันมีศูนย์นะ
แล้ววิ่งอะไรยายนี่วิ่ง1เนาะ
วิ่งหนึ่งกับ56
วิ่ง1กับวิ่ง5
56
วิ่ง1กับ56มีวิ่ง1นะครับวิ่ง5หรือวิ่ง6เนาะยาย แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมนะครับ สูตรของยาย
ผิดถูกก็ไม่รู้ผิดก็ไม่รู้แต่สแกนได้อย่างนี้ กับฟันก็เห็นเลขที่บ้านก็โกลตาโลเนาะ ว่า65แล้วอะไร 15นะ
อายุ ที่ท่านเสียเท่าไหร่นะยาย อยู่คุณตา
70
70พอดีอ๋อ70
70 อันนี้ก็ไม่ได้เขียน
70ก็จะมีอยู่นี่ครับ1 1 0 1กับ7ตัวเดียวกันก็จะเป็น70ได้เนาะ อายุที่ท่านเสียไป70พอดี
แต่วันที่เขาเกิดวันที่12แต่เขามาเสียวันที่13วันจันทร์แต่เขาเกิดวันที่12วันจันทร์เลย
ก็วันที่ 12อันนี้ก็ 12 121อ่ะก็ตรงเหมือนกันหมดนะครับเลขของคุณยาย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับ
เอาตัวเดิมมันฟันเห็นตัวเดิมเดิมเนาะ
เอาจะเดิมเนาะยายเนาะ ฝันเห็นแต่เดิมเดิม
จ้ะ ห้าห้าตาตากับห้าบ่ห้าห้ากับอายุเขาแหละ
55 บ่ แล้วยายจะซื้ออะไรเนี่ยพรุ่งนี้มาไม่ทันแล้ว ยายถูกทุกงวดเลยยายจะซื้ออะไร
ว่าจะซื้ออายุเขาแหละฝันเห็นแต่ตาโล่นะ
อายุ
ฝันเห็นแต่ตาเขาว่าอายุเขา95
ฝันเห็นแต่
96นะ
95 96จะซื้ออายุเขา95
จ้ะ
96 ทำไมว่า95
จ้ะ
96
ก็ กลัวเขาว่าบางที่ก็เขาว่าเขาเกิดวันใน อะไรมาสิง นี่เขามาใส่มาโรงเนาะสมัยแต่ก่อนเขาเอาอันนี้ไม่ถูกนะไม่ตรง
ไม่ตรงอ๋อ
กลัวเขาไม่ตรงนะก็เลยว่าจะเอา95 96
ยายบอกว่าเอา95 96ไม่ได้เขียนไว้เนาะยายเนาะนี่เนาะ
ไม่ได้เขียน
ยายจะบอกจะซื้อ95 96ด้วยลองดูเด้อ คุณผู้ชม
แต่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อ95 96
ซื้อลอตเตอรี่95 96ไว้
จากกันหนึ่งอะไร46 64
ครับ
จะไป65แล้วเอา65แต่ว่าตากับห้าบ่ว่า เด็กที่บ้านเนาะเด็กที่บ้านก็51จะไม่ได้เขียนกลับไว้
51อ่ะคุณผู้ชมครับในนี้ไม่มีเขียน
ไม่ได้เขียน 95 96อ่ะ70ก็ไม่ได้เขียน
95 96เนาะ 70ก็ตีเป็น1กับ7ตัวเดียวกันก็จะเป็น 70ได้เนาะเอาเป็นว่า95
จ้า จ้า
96แล้วก็70นะเกี่ยวกับตา
จ้า พศตานะ
ครับ
23นะแต่เขียนไว้12อันนี้เลขที่บ้านลูกชายตาเขาเดิน
เดินไปหา
อยู่ตรงนั้นเนาะ
อ่ะใครชอบตัวไหนก็จัดเนาะยายเนาะ
จ้า
ไม่ชอบก็ผ่านได้จับเอาที่ชอบก็แล้วกัน
จับเอาตัวไหนก็จับเอา
แคป หน้าจอไว้ดู ก็แล้วกันฝันว่าคุณตาเดินไปเดินมาบ้านเลขที่15นะครับ16เนาะ16
121
121
ยายก็อยู่ตรงนั้น
510อะไรนะยาย510เนี่ย
510นะ
บ้าน
510ที่สแกนได้นะ
โอ้เลขเกณฑ์นะ
จ้าละเกณฑ์ได้
เลขเกณฑ์อ๋อมาใส่ด้วยกันเยอะก็เลยเลขมันจะเยอะ นี่เลขฝันคุณตาก็ 1 1 121บ้านเลขที่เนาะ
ก็แล้ว บ้านเลขที่ลูกชาย
กับ 15นะครับกับ15นะครับนี่15แล้วก็บ้านเลขที่ลูกชาย121ที่ฝันว่าคุณตาไป
เขาเดิ นอยู่ตรงนั้นเขาก็มองหายายว่าอยู่
ครับ แล้วก็อายุของคุณตา70ก็1กับ7ตัวเดียวกันครับก็จะเป็น70นะครับแล้วก็คุณยายก็บอกว่า95 96บอก
จ้ะ
ยายจะชอบ95 96งวดนี้อ่ะให้คุณยายโชคดีเด้อยายมีอะไรจะฝาก
จ้ะ
FC มายาย ยายร้อนอากาศร้อนวันนี้
ก็อันนี้นะ
อ่ะ
เอาแต่อันนี้นะมันกันนี่นะ
ครับ ก็ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อฝาก FC ด้วยคุณยายอ่ะ
จะเอา 95 96 จ้า จ้าว่า
ให้พร FC หน่อย
พ่อในมีไฟความสุขความสบายเดินทางก็ให้ปลอดภัยเป็นเจ้าคนนายคนไปทางไหนก็มีแต่คนรัก ไม่มี
สา
เออให้
มีแต่รักเขาแหละคุณยาย
ถูก ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> สาธุสาธุ
จะได้มาเลี้ยงยาย
จะได้มาเลี้ยงยายเนาะโอเคครับยายครับ
จ้า จ้าให้โชคดี
ลา โชคดีครับคุณยายเนาะ
จ้า
สาธุสาธ
สาธุ
ุ